เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อยครับที่จะปล่อยขบวนรถไฟท้องถิ่นที่463ออกตามเวลาใหม่6 โมงเช้า 10 นาทีครับจากเดิม6 โมง 25ออก6 โมง 10 นาที
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพัทลุงปลายทางสถานีสุไหงโกลก
463ออกพัทลุงครับ
เที่ยวเวลา 6:10 ขบวนออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะ
ตามเวลาใหม่6 โมงเช้าครับ 6 โมง 10 นาที
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารเพื่อเข้าสู่ประชาชน ไปยังปลายทางสถานีบ้านพนมใน
ผู้โดยสารยังขึ้นรถไม่ทัน จะได้ขึ้นไหม จอดครับจอดจอดจอด จอดรอครับมีผู้โดยสารมาขึ้นรถไม่ทัน นั่นก็ว่อไปบอก
เราก็ว่าไป
ครับบอกไปบอก
เราก็บอกง่ายกันนะ
ครับก็บอกง่ายแต่รถยังไม่พ้นไปต้านี่ที่ รถต่อเพื่อนก็บอกง่าย แต่โอ้คนนู้นไปแล้วก็มาดูไม่จะที่ทำหรือ คุณเชื่อ ไปต่อครับ อ้าว เช้าเช้าพัทลุงครับ